ครับผมเดี๋ยวคลิปนี้จะพามาดูขากลองทรีโอแบบ DIY นะครับกลองตัวนี้ก็คือกลอง 3 ใบนะครับบางที่เรียกกลองสโลบางที่เรียกกลองทรีโอนะครับที่เห็นทางกาญจนบุรีสุพรรณบุรีแล้วก็ทางราชบุรีประมาณนี้เขาจะเรียกว่ากลองสโลนะครับส่วนชื่อจริงๆเขาก็คือกลองทรีโอนะครับทรีโอก็คือ3ใบ1 2 3เนาะหลังจากที่เราใช้งานมานานนะครับเราก็พบเห็นปัญหาบางอย่างของกลองมันมีความไม่สะดวกในการใช้งานนะครับก็เลย DIY ไปเรื่อยๆเพื่อให้มันอยู่ตัวเนาะวันนี้คุณหมูมา DIY เรื่องของขากลองสังเกตเวลาที่เด็กๆเขานั่งซ้อมนะก็ตัวนี้มันจะบังข้างหน้าเขานะครับถ้าเกิดไม่ได้สะพายนะตัวนี้ก็จะกลายเป็นเกะกะไปเลยเวลานั่งซ้อมนี่ก็มันก็ต้องใช้พื้นที่นะครับนะก็เลยคิดหาวิธีเราจะทำยังไงให้เอาตัวนี้ออกได้เวลาที่เอาออกส่วนใหญ่ก็จะมีการขันตัวนี้นะครับนี่ ขันน็อตตัวนี้ออกนะ2ตัวแค่นั้นนะจบจะดีกว่าไหมถ้าเกิดว่าเราจะถอดออกแบบ pop up ได้เลยนะครับโดยการหมุนน็อตแค่ตัวเดียวนะหมุนด้วยมือไม่ต้องใช้อุปกรณ์นะครับเวลาที่จะขันทีก็หาประแจอะไรกันวุ่นวายเลยนะครับผมก็เลยมีความคิดว่าจะดีกว่าไหมถ้าเกิดว่าเด็กๆสามารถถอดได้แบบง่ายๆเพื่อความสะดวกเนาะทุกอย่างก็คิดค้นมาจากความต้องการในการใช้งานนะครับทำยังไงให้ไวที่สุดนะครับอย่างเช่นเวลาที่ไปหน้างานนะนั่งเล่นกันอยู่ดีๆเฮ้ยพ่อนาคมาขึ้นรถรออยู่ที่ข้างบ้านงานแล้วนะอยู่ๆก็โผล่มาอ้าวเฮ้ยไปกันตั้งแต่ตอนไหนเนี่ยของแตรวงนี่ก็วุ่นวายเลยนะครับประกอบของไม่ทันกันเลยทีเดียวนะครับจะดีกว่าไหมถ้าเกิดว่าเราทำแบบ pop up ถอดได้สะดวกนะครับถ้าเป็นกลองบางชนิดบางตัวนะครับนะมันก็จะมีแบบถอดขาได้เลยนะแล้วก็เอาขามาสวมตรงนี้แล้วก็ถอดได้เลยอันนี้ไม่มีปัญหานะครับแต่ว่ากลองที่เราใช้ก็จะเป็นแบบประเภท ล็อกติดเลยนะครับถ้าจะถอดก็ต้องถอดน็อตอย่างเดียวนะครับแต่ว่าข้อดีของกลองแบบนี้ก็คือมันถอดลูกกลองได้ทุกคน มันถอดขาไม่ได้ก็จริงแต่มันถอดลูกกลองได้นะครับนี่ ถอดออกได้ทุกใบนะครับ นี่ ก็จะเหลือขามันประมาณนี้นะครับนะแต่ว่ากลองประเภทที่ถอดขาได้อันมันจะถอดลูกกลองไม่ได้นะอันนี้ถอดขาไม่ได้แต่ถอดลูกกลองได้นะครับก็แลกกันแต่เราชอบแบบนี้มากกว่านะครับพอมาใช้งานปุ๊บทำยังไงให้มันออกได้ง่ายๆวะหมูก็เลยคิดค้นวิธีนี้ครับทุกคนมาดูเลย อันนี้คือตัวสำเร็จแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นหมุนแค่น็อตตัวเดียวนะครับ หมุนออกปุ๊บเนี่ยถอดออกนะครับปึ้งถอดออกได้เลยทุกคนเวลานั่งตีก็จะไม่เกะกะขาอีกแล้วนะเวลาใส่ก็ ปั๊บ แล้วก็หมุนน็อตใส่ปึ้งประมาณนี้นะครับทีนี้เวลาคิดเราต้องคิดถึงความทนทานด้วยนะครับผู้หมูก็มีโปรเจกต์นี้มาประมาณสักปีหนึ่งแล้วแหละนะครับว่าจะทำยังไงนะเริ่มจากตอนที่น้องก้าวมาเล่นนะครับเราก็อยากจะทำนวัตกรรมอะไรสักอย่างเพื่อให้เด็กๆเขาเล่นได้สะดวกมากขึ้นนะครับจริงๆไม่จำเป็นต้องทำก็ได้นะแต่ว่าเวลาที่เราทำงานซักซ้อมต่างๆเราก็จะมีพวกการถ่ายวิดีโออะไรเงี้ยเราก็จะเจอข้อผิดพลาดต่างๆที่เกิดจากเกิดภาพที่มันไม่สวยงามนะครับก็เลยจำเป็นต้องหาอะไรที่มันดัดแปลงมาให้สมบูรณ์แบบมากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับนะก็เลยเป็นที่มาของโปรเจกต์นี้นะครับจริงๆก็มีหลายอย่างที่ทำมาแล้วนะครับอย่างเช่นขาตั้งกลองเงี้ยปกติเด็กๆเขาจะวางกับเก้าอี้นะครับหรือไม่ก็สะพายตีเลยนะครับซึ่งเวลาเราซ้อมที 2-3 ชั่วโมงนะครับมันเมื่อยนะครับก็เลยทำขาตั้งกลองมาอันนี้เคยรีวิวไปแล้วนะครับนี่ตัวนี้ก็จะเป็นตัวหนีบขาแบบนี้นะครับ นี่ลงล็อกได้ปึ้งยกเข้ายกออกได้สบายเลยนะครับ นี่แบบนี้ขานี่ก็ยืดหดได้ยืนตีก็ได้นั่งตีก็ได้แล้วก็เราถอดไอ้ตัวนี้กับตัวนี้ออกจากกันก็ได้นะครับเพื่อความสะดวกในการเคลื่อนย้ายนะครับอันนี้เคยรีวิวไปแล้วนะส่วนตัวนี้ก็เราจะคิดถึงความทนทานแข็งแรงของมันนะครับเพราะว่านะเวลาที่ตีเนี่ยมันต้องใช้ความหนักหน่วงมากๆนะมาดูบาดแผลที่เกิดจากกลองที่โอตีนะครับนี่ตรงนี้แตกแล้วนะอันนี้ดัดเข้าไปที่เดิมนะครับรูตัวนี้บานมาเรียบร้อย <laughs> บานเลยนะจริงๆรูนี้รูเล็กนะครับรูนี้ก็บานมาเรียบร้อยนะครับอันนี้คว้านใหม่แล้วก็บิดบิดเบี้ยวๆไปหมดเลยอันนี้คุณหมูเคาะขึ้นรูปใหม่นะครับเคาะขึ้นรูปใหม่เพื่อให้มันจัดทรงได้นะครับตรงนี้ก็แตกนะ อันนี้มันไม่ใช่เหล็กนะครับมันไม่ใช่เหล็กที่เชื่อมได้ก็เลยไม่ได้เชื่อมนะครับเคาะขึ้นรูปไปเฉยปังตรงนี้ก็จะเป็นฟองน้ำตอนทำเราถอดฟองน้ำออกก่อนนะครับ นี่ เดี๋ยวก็จะใช้กาวยางแปะคืนไปตรงนี้ปั๊มเพื่อความนุ่มนะครับแล้วก็จะคว้านรูฟองน้ำเพื่อให้มันเข้ากับตัวน็อตได้นะครับนี่ตอนนี้ mark ไว้เรียบร้อยแล้ว mark ไว้เรียบร้อยก็จะคว้านรูฟองน้ำปั๊บเพื่อให้มันลงได้สนิทพอดีนะครับส่วนขาตัวนี้เห็นมันก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเหมือนมันอ่อนไหวเหลือเกินเด็กๆชอบแบบนี้นะครับเคยมาล็อกให้มันแน่นแล้วเด็กๆบอกว่าขอหลวมๆได้ไหมเพราะว่าเวลาสะพายไปอ่ะมันจะไปโดนที่เดิมตลอดเวลาแล้วมันจะปวดนะครับเขาอยากจะขยับได้สะดวกปวดตรงนี้ก็ขยับไปอยู่ตรงนี้อะไรประมาณนี้นะครับอันนี้เพื่อความสะดวกของเด็กๆเขาเนาะวัสดุที่เราใช้ทำก็จะเป็นตัวนี้นะครับอันนี้เขาเรียกอะไรห่วงประตูนะครับใช้แค่อันละ2ห่วง เนี่ยใช้ตัวเนี้ยนะครับมันจะเป็นอย่างนี้นะครับตัวมันเราก็จะวัดเสร็จก็จะมาตัดตรงนี้ปุ๊บเหล็กส่วนนี้ก็ยังใช้ได้นะตัดออกปุ๊บเพื่อให้มันพอดีกับขาตัวนี้นะครับเอามาเชื่อมเห็นไหมตัดแล้วก็เอามาเชื่อมสองฝั่งเอามาเชื่อมแล้วก็วัดให้มันพอดีแล้วก็ตัดมันคือการ DIY ครับทุกคนต้องทำแบบใจเย็นนะทำแบบรีบร้อนนี่ก็น่าจะมีปัญหาพอสมควรนะครับนะทุกอย่างก็ค่อยๆประกอบค่อยๆตัดค่อยๆเจียค่อยๆนู่นนี่นั่นมาอันนี้ก็เชื่อมนะรอยเชื่อมอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะบางทีทำกลางคืนมันมองไม่เห็นนะครับมองไม่เห็นก็ต้องลุ้นแล้วก็บางทีเครื่องเชื่อมมันไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่จิ้มไปก็ไปดันจิ้มแล้วไม่ติดนะจิ้มแล้วไม่ติดบางทีก็หงุดหงิดนะครับหงุดหงิดแล้วก็จิ้ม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 ไปอะไรประมาณนี้นะครับต้องใจเย็นๆนะก็ประมาณนี้นะใช้ห่วงนี้ทำเอาใช้แค่2ห่วงนะครับอันละ2ห่วงนะทั้งหมดก็เป็น4ห่วงนะอันนี้ที่มันไม่ชิดข้างบนเพราะว่ามันเกะกะตัวนี้นะครับนะตัวนี้ก็ต้องเอาไว้นะครับถอดออกไม่ได้ปึ้งประมาณนี้นะรีวิวให้ดูประมาณนี้นะครับท่านไหนที่มีไอเดียดีกว่าคุณหมูก็สามารถเอาไป adapt ได้นะครับนะเอาไปดัดแปลงเพื่อให้เข้ากับงานของท่านได้นะครับอันนี้เราเป็นเพียงทำเป็นนวัตกรรมเริ่มต้นเฉยๆนะครับเผื่อใครมีการต่อยอดอะไรได้ก็เอาไปใช้ได้เลยนะครับแต่ต้องมีความใจเย็นหน่อยนะครับนะมีเวลาหน่อยนะเหมือนที่คุณหมูบอกว่าคุณหมูคิดโปรเจกต์นี้ประมาณ1ปีแล้วนะครับแต่ว่ามันไม่มีเวลาทำนะแล้วก็บางทีมันไม่ตกผลึกนะทุกคนมันไม่สามารถตกผลึกได้มันคิดไม่ออกว่าคือมันมีหลายวิธีมากที่จะทำแบบนี้ได้ที่จะทำเป็นถอดประกอบแบบนี้ได้มันมีหลายวิธีนะครับแต่ว่าเราก็อยากตกผลึกให้เข้ากับรูปแบบการใช้งานของเรามากที่สุดนะครับเลยต้องใช้เวลานานหน่อยแต่ว่าพอทำจริงๆเข้าก็เพิ่งจะเริ่มทำเมื่อวานนะครับเมื่อวานตอนเย็นเนี่ยไปหาซื้ออุปกรณ์มาแป๊บหนึ่งแล้วก็มานั่งทำนะต้องคำนึงถึงความแข็งแรงด้วยนะครับตรงนี้ถ้าเอาเหล็กบางๆมานี่ก็ เรียบร้อยนะครับทีนี้ผมก็มีความเชื่อว่าเหล็กตัวนี้มันแข็งแรงพอนะครับเพราะว่ามันอยู่กับห่วงประตูแล้วก็เป็นประตูเหล็กด้วยนะครับมันก็จะสามารถที่จะทนรับแรงได้นะครับส่วนการเชื่อมตรงนี้ก็เชื่อมตามหลักวิธีที่เขาเชื่อมที่ถูกต้องนะครับก็คือมีการเหล็กไม่ชิดกันมากเกินไปนะครับมีพื้นที่ว่างให้เหล็กกับลวดเชื่อมมันสามารถเชื่อมต่อกันได้โดยที่ใช้เนื้อที่เยอะๆอะไรประมาณนี้นะครับลองดูเนาะท่านไหนที่สนใจวิธีนี้ก็ลองไปทำดูนะครับผมก็อธิบายให้ได้ประมาณนี้นะครับอ๋อเวลาวัดรูพวกนี้ก็ใจเย็นๆนะครับเพราะว่ามันจะมีเกะกะมันไม่สามารถเจาะได้เลยเนาะวัดแล้วจิ้มแล้วเจาะได้เลยอะไรเงี้ยก็ต้องมีการคิดคำนวณก่อนให้มันตกผลึกก่อนว่ามันจะทำอะไรได้โดยที่ไม่เสียพื้นที่มากนะครับอันนี้ก็มีความเสี่ยงพอสมควรนะถ้าเกิดว่าหนึ่งแล้วเราทำแล้วมันใช้ไม่ได้นะเราจะทำยังไงให้กองมันกลับมาเหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็คือหมูคิดเผื่อไว้แล้วสรุปว่าเราเจาะเพิ่มแค่4รูนะครับ1 2 3 4เนี่ยถ้าเกิดว่ามันใช้ไม่ได้อย่างน้อยก็เนี่ยเรายังรัดไอ้กองพวกนี้กลับเข้าที่เดิมได้โดยเอาน็อตมาเสียบเข้าเหมือนเดิมนะครับกองก็ใช้ได้เหมือนเดิมไม่เสียหายนะครับนะอันนี้อาจจะเสียรูปไปหน่อยเพราะว่ากองของโอ้นะใช้งานหนักมากๆนะครับโอ้ตีไม่ธรรมดานะครับตีหนักหน่วงมากโอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวคุณหมูจะทำ2ชุดนะมีของน้องก้าวอีกชุดหนึ่งตอนนี้ก็ standby รอไว้แล้ว นี่ตอนนี้ shop เราอาจจะรกพอสมควร <laughs> เพราะว่าเอาของออกมาแล้วก็ยังไม่สะดวกเก็บนะครับต้องทำให้มันเสร็จก่อนแล้วก็ค่อยเก็บไปทีละอย่าง2อย่างเนาะโอเคขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ